นะอ่ะต่อไปนะคะท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไปอ่ะ อย่างนี้นะคะ ยกขึ้น ยกยกพับเข่าไปด้วย ยกไป วู้ อ้าว ไปแล้ว วู้ อ้าวเอาให้เมื่อยกันไปเลย เร็ว มา ไปเร็วเร็ว ไปเลย ฮึบฮึบฮึบ วู้ อ้าวมา พับเข่า ฮู้ อ้าวโอเคสี่สิบห้าวิแล้วนะคะสี่สิบห้าวิแล้วก็พักได้นะคะวางแขนลงบ้างอะไรบ้างนะคะไม่งั้นนะเมื่อยแย่เลยนะ